หน้าหย่อนมีเหนียงกรอบหน้าไม่ชัด มันคือความหย่อนคล้อยค่ะ มันเป็น aging ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมจะไปทำศัลยกรรม กลับมาใช้เครื่องมือที่ไม่ invasive ค่ะ ปัจจุบันเทคโนโลยีหลักๆ จะมี สอง เทคโนโลยีเด่นๆ ก็คือ หนึ่งคลื่นอัลตราซาวด์สอง ก็คือคลื่นวิทยุ มี target point ในคนละชั้นผิว ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ combination คือร่วมกันทั้ง สอง เครื่องมือมันจะครอบคลุมในทุกชั้นผิวค่ะ โปรแกรม Harmony Lift ที่ใช้คลื่นวิทยุชนิด สอง ขั้ว มีการส่งผ่านพลังงานเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนทำให้เกิดความกระชับผิวค่ะ เมื่อคลื่นวิทยุเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนถึงจุดที่ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนโดยไปกระตุ้นตัวเซลล์ไฟโบรบลาสต์ค่ะ ให้ถึงอุณหภูมิ สี่สิบถึงหกสิบ องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่คอลลาเจนจะถูกกระตุ้นให้มีการสร้าง เหมาะกับใคร โปรแกรม Harmony Lift ก็คือโปรแกรมที่เหมาะสำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาความหย่อนคล้อยหรือความหย่อนคล้อยอาจจะยังไม่เยอะ ยังไม่อยากก้าวข้ามไปถึงขั้นการทำศัลยกรรมหรือเครื่องมือที่มัน invasive กับผิว ดังนั้นเครื่องมือนี้สามารถมาทำได้ค่ะ
ทำตัว Harmony ค่ะหลักๆ ก็จะช่วยในเรื่องการยกกระชับพวกร่อง เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนอายุเลยเลขสามมาแล้ว แล้วมีริ้วรอยตรงช่วงร่องแก้มค่ะ ที่รู้สึกแบบอาจจะยิ้มเยอะ มันก็จะแบบเป็นร่องเยอะ พอทำไปก็รู้สึกว่ามันก็เห็นผลเลย ปาร์ตี้กับเพื่อนกลุ่มใหม่เวลาแบบเดาอายุกันอย่างเงี้ยก็จะเดาน้อยกว่าอายุจริงค่ะ
กระชับผิวหย่อนคล้อย ลดร่องแก้ม คลายผิวอ่อนล้า Harmony Lift พิเศษ สี่พันเก้าร้อย บาท จากปกติ เก้าพันสองร้อย บาท